สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตในครั้งนี้ พบกับภาพยนตร์ไทยเรื่องลานสาวกอด ภาพยนตร์เรื่องลานสาวกอดนำเสนอโดยสมนึกภาพยนตร์ เสนอผลงานชั้นสุดยอด ลานสาวกอดนำแสดงโดย ครรชิตขวัญประชา เพชราชาวราช ดวงใจหทัยการ ทักษิณแจ่มผล รัตนาพรอินทรกำแหง เมตตาลุ่งรัตน์ภูสิทธิ์อภิมัน ปริมประภาพร เยาวเรศนิสากร พฤหัสบุญหลงศรีสระทองทารา ดลนภาโสภีฤทธีนฤบาล สุคนคิ้วเหลี่ยมลอตอก พบลูกทุ่งยอดนิยมรพินภูไทย สมัยอ่อนวง สังทองสีใส กิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์และวงดนตรียอดนิยม The Impossible ไพบูลย์บุตรขันประพันธ์เพลง และ9เพลงเอก อำนวยการแสดงโดยวีระโชติ สมนึกเหมบุตร อำนวยการสร้าง ภาพยนตร์เรื่องลาสาวกอด เป็นภาพยนตร์ซุปเปอร์ซีนีมาสโคป 35 มม สี เสียงในฟิล์ม ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 28 เมษายน ในปีพ.ศ. 2515 ที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมไทย สปอตโฆษณากับภาพยนตร์ไทยเรื่องลาสาวกอด มีทั้งเวอร์ชั่นก่อนที่จะฉายภาพยนตร์ และกำลังฉาย เรามาลองรับฟังรับชมสปอตโฆษณากับภาพยนตร์ไทยเรื่องลาสาวกอดกันได้ณบัดนี้
ไปกอดสาวกันที่ลานสาวกอด อย่ามัวอิดออดมากอดสาวกันเตอะ
ท่านเคยสนุกสมใจนึกเมื่อสมนึกภาพยนตร์และไพบูลย์บุตรขันร่วมกันสร้าง ทุ่งเศรษฐีเมื่อปีกลาย และเดี๋ยวนี้ปีปัจจุบันไพบูลย์บุตรขันสร้างลานสาวกอด ในระบบ 35 ซีนีมาสโคปสีเสียง ลานสาวกอดสนุกตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ ทั้งฉากรบและฉากรักนำโดยดารายอดฮิตครรชิตขวัญประชา เพชราชาวราช รัตนาพร ทักษิณเมตตาดลภา ปริม เยาวเรศ มนัสพฤหัสฤทธีศรีสละภูสิทธิ์อภิมันรอตอกสุคน และนอกจากดวงใจหทัยการ สาวหน้าหวานที่ใครๆกล่าวถึงแล้ว ลานสาวกอดยังสอดใส่บทบาทที่เหมาะสมให้สี่ดาวเพลงลูกทุ่ง คือรพินภูไทย สังทองสีใสสมัยอ่อนวง กิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์พร้อมกับเพลงไพเราะ
ดอกตะแบกกำลังเริ่มบาน
ลานสาวกอดจะมาพบกับท่านที่นี่เร็วๆนี้
ไปกอดสาวกันที่ลานสาวกอดอย่ามัวอิดออดมากอดสาวกันเตอะ
ท่านเคยสนุกสมใจนึกเมื่อสมนึกภาพยนตร์และไพบูลย์บุตรขันร่วมกันสร้างทุ่งเศรษฐีเมื่อปีกลายและเดี๋ยวนี้ปีปัจจุบันไพบูลย์บุตรขันสร้างลานสาวกอดในระบบ 35 ซีนีมาสโคปสีเสียงลานสาวกอดสนุกตลอดตั้งแต่ต้นจนจบทั้งฉากรบและฉากรักนำโดยดารายอดฮิตครรชิตขวัญประชาเพชราชวราชรัตนาพรทักษิณเมตตาดลภาปริมเยาวเรศมนัสพฤหัสฤทธีศรีสละภูสิทธิอภิมันรอตอกสุคนและนอกจากดวงใจหทัยการสาวหน้าหวานที่ใครๆกล่าวถึงแล้วลานสาวกอดยังสอดใส่บทบาทที่เหมาะสมให้4ดาวเพลงลูกทุ่งคือรพินภูไทยสังทองศรีใสสมัยอ่อนวงกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์พร้อมกับเพลงไพเราะ
ดอกตะแบกกำลังเริ่มบาน
ลานสาวกอดจะมาพบกับท่านที่นี่เร็วๆนี้
ไปกอดสาวกันที่ลานสาวกอดอย่ามัวอิดออดมากอดสาวกันเตอะ
ท่านเคยสนุกสมใจนึกเมื่อสมนึกภาพยนตร์และไพบูลย์บุตรขันร่วมกันสร้างทุ่งเศรษฐีเมื่อปีกลายและเดี๋ยวนี้ปีปัจจุบันไพบูลย์บุตรขันสร้างลานสาวกอดในระบบ 35 ซีนีมาสโคปสีเสียงลานสาวกอดสนุกตลอดตั้งแต่ต้นจนจบทั้งฉากรบและฉากรักนำโดยดารายอดฮิตครรชิตขวัญประชาเพชราชวราชรัตนาพรทักษิณเมตตาดลภาปริมเยาวเรศมนัสพฤหัสฤทธีศรีสละภูสิทธิอภิมันรอตอกสุคนและนอกจากดวงใจหทัยการสาวหน้าหวานที่ใครๆกล่าวถึงแล้วลานสาวกอดยังสอดใส่บทบาทที่เหมาะสมให้4ดาวเพลงลูกทุ่งคือรพินภูไทยสังทองศรีใสสมัยอ่อนวงกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์พร้อมกับเพลงไพเราะ
ดอกตะแบกกำลังเริ่มบาน
ลานสาวกอดจะมาพบกับท่านที่นี่เร็วๆนี้
เวอร์ชั่นกำลังฉาย
เดือนง่ายพระพายช่อยพัดหนุ่มๆก็นัดกันไปย่องตอดไปกอดสาวกันที่ลานสาวกอดอย่ามัวอิดออดมากอดสาวกันเตอะ
เมื่อปีกลายท่านชื่นชมทุ่งเศรษฐีมาปีนี้ไพบูลย์บุตรขันผนึกกำลังสี่ลูกทุ่งชั้นนำรพินสมัยสังทองกิ่งดาวประชันกับขบวนการยอดดาราดังเพชราคันชิตดวงใจทักษิณเมตตาปริมรัตนาพรเยาวเรศภูสิทธิ์ฤทธีดลภาในลานสาวกอด
โอ้สาวชาวดง มารักลุ่มหลง ลุ่มหลงลุ่มหลง
ลานสาวกอดเรื่องสนุกครื้นเคลงเพลงไพเราะทั้งลูกทุ่งลูกกรุง
รุ่งสุริยาขอบฟ้าคลิบทอง วิหกเราร้องเสียงก้องพงไพร มา
ลานสากอดกำลังฉายแล้ววันนี้ที่นี่
เดือนงายพระพายโชยพัดหนุ่มๆก็นัดกันไปย่องตอดไปกอดสาวกันที่ลานสาวกอดอย่ามัวอิดออดมากอดสาวกันเถอะ เดือนงายพระพายโชยพัดหนุ่มๆก็นัดกันไปย่องตอดไปกอดสาวกันที่ลานสาวกอดอย่ามัวอิดออดมากอดสาวกันเถอะ
เมื่อปีกลายท่านชื่นชมทุ่งเศรษฐีมาปีนี้ไพบูลย์บุตรขันผนึกกำลังสี่ลูกทุ่งชั้นนำระพินสมัยสังทองกิ่งดาวประชันกับขบวนการยอดดาราดังเพชราคันชิตดวงใจทักษิณเมตตาปริมรัตนาพรเยาวเรศภูสิทธิ์ฤทธีดลภาในลานสาวกอด
โอ้สาวชาวดง มารักลุ่มหลง ลุ่มหลงลุ่มหลง
ลานสาวกอดเรื่องสนุกครื้นเคลงเพลงไพเราะทั้งลูกทุ่งลูกกรุง
รุ่งสุริยาขอบฟ้าคลิบทอง วิหกเราร้องเสียงก้องพงไพร มา
ลานสากอดกำลังฉายแล้ววันนี้ที่นี่
เดือนงายพระพายโชยพัดหนุ่มๆก็นัดกันไปย่องตอดไปกอดสาวกันที่ลานสาวกอดอย่ามัวอิดออดมากอดสาวกันเถอะ เดือนงายพระพายโชยพัดหนุ่มๆก็นัดกันไปย่องตอดไปกอดสาวกันที่ลานสาวกอดอย่ามัวอิดออดมากอดสาวกันเถอะ
เมื่อปีกลายท่านชื่นชมทุ่งเศรษฐีมาปีนี้ไพบูลย์บุตรขันผนึกกำลังสี่ลูกทุ่งชั้นนำระพินสมัยสังทองกิ่งดาวประชันกับขบวนการยอดดาราดังเพชราคันชิตดวงใจทักษิณเมตตาปริมรัตนาพรเยาวเรศภูสิทธิ์ฤทธีดลภาในลานสาวกอด
โอ้ สาวชาวดง มารักลุ่มหลง ลุ่มหลงลุ่มหลง
ลานสาวกอดเรื่องสนุกครื้นเคลงเพลงไพเราะทั้งลูกทุ่งลูกกรุง
รุ่งสุริยาขอบฟ้าคลิบทอง วิหกเราร้องเสียงก้องพงไพร มา
ลานสาวกอดกำลังฉายแล้ววันนี้ที่นี่
เดือนงายพระพายโชยพัดหนุ่มๆก็นัดกันไปย่องตอดไปกอดสาวกันที่ลานสาวกอดอย่ามัวอิดออดมากอดสาวกันเถอะ
และนี่คือสปอตโฆษณาภาพยนตร์ไทยเรื่องลานสาวกอด ทั้งเวอร์ชันที่จะก่อนเข้าโรงภาพยนตร์ และกำลังฉายในขณะนี้ ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้อย่าลืม กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดในการชมคลิปไม่ว่าจะเป็นเรื่องย่อหนังไทยสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตหรือ เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยและอื่นๆ จะมีให้ท่านชมอย่างต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ